สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจ๋าอีกแล้วนะคะ กับช่อง All About BMW ค่ะ วันนี้จ๋าอยู่ที่โชว์รูม BMW Europa สาขาจรัญสนิทวงศ์14 ค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะจ๋าได้รีวิวรุ่น 330e M Sport ไปแล้วเนาะจะเป็นตัว Plug-in Hybrid นะคะ วันนี้พระเอกมาแล้ว เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะของ BMW เลยค่ะ วันนี้จ๋าจะพามาดูรุ่นนี้เลยค่ะ 320d M Sport ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวประกอบในแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,549,000 บาทมาพร้อมกับ BSI Standard เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้มีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นจากรุ่น 320d Sport ที่เป็นตัวประกอบนอกบ้างค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และที่พิเศษเลยนะคะสำหรับ 230d M Sport ค่ะ จะเป็นช่วงล่างแบบ M Suspension นะคะ ก็คือจะแปรผันตามความเร็วและพื้นถนนค่ะ เช่นเวลาขับรถตกหลุมบ่อนะคะ หรือว่ามีการลงคอสะพานค่ะ รถตัวนี้ช่วงล่างก็จะแน่นเฟิร์มมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะคะ ยิ่งมาพร้อมกับพวงมาลัยแปรผันตามความเร็วนะคะ และการหมุนของพวงมาลัยด้วยเนี่ยค่ะ จะทำให้ควบคุมรถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ชุดแต่ง M Sport มาพร้อมพวงมาลัย M กล้องมองหลัง ล้อแม็ก M ขนาด 18 นิ้ว ลาย double spoke มาพร้อมยาง run flat เรามาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้างนะคะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบนะคะ 190 แรงม้าค่ะ เครื่อง 2,000 ซีซีนะคะ ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรค่ะ ความเร็ว0ถึง100เนี่ยทำได้ดีมาก ๆ เลย 6.8 วินาทีเท่านั้นค่ะ และที่ดีที่สุดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่ะ 22.7 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ไฟหน้า Adaptive LED มาพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ และหลอดไฟสามารถหันซ้ายขวาได้ตามการเลี้ยวของพวงมาลัย เบาะคู่หน้าไฟฟ้า ดีไซน์สปอร์ตพร้อม Memory Seat 2ตำแหน่ง ที่รองน่องแบบ manual ค่ะทำให้เข้ากับสรีระผู้โดยสารมากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในตกแต่งอลูมิเนียมค่ะ พร้อมชุดไฟส่องสว่าง ทั้งภายในและภายนอกห้องโดยสาร Ambient Light ตัวนี้ก็จะเป็น BMW Live Cockpit Professional แล้วนะคะ หน้าจอจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบ ID7 นะคะ มีระบบ Connected Drive เรียบร้อยเลยค่ะ เครื่องเสียงก็จะเป็น Hi-Fi Loudspeaker ค่ะ พร้อมปุ่มโทรออกฉุกเฉินด้านบนค่ะ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติค่ะ Parking Assist ค่ะ เพียงใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ หรือว่ากดบริเวณตัว P ด้านนี้ค่ะ และกดเลือกที่ Park Assist ค่ะ ในส่วนของบริเวณคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีตัว iDrive ค่ะ จะเป็นตัว iDrive ตัวใหญ่แล้วนะคะ และก็จะมีการขับขี่ตรงนี้ค่ะ ปรับได้ทั้งหมด 3 โหมดการขับขี่ด้วยกันค่ะ เวลาผู้ขับขี่นะคะสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะขึ้นที่โหมด Comfort อยู่แล้ว สามารถประหยัดน้ำมันได้เพิ่มขึ้นนะคะ โดยกดปุ่ม Eco Pro ค่ะ หรือว่าต้องการขับขี่แบบสปอร์ตนะคะ สามารถกดปุ่มสปอร์ตได้เลยค่ะ ที่หน้าปัดก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ 320d M Sport ตัวประกอบในนะคะ วันนี้จะให้ดูครบ 4 สีเลย สีขาว สีดำ สีเทา แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ใครสนใจนะคะ โปรโมชั่น BMW ดีๆนะคะ โทรหาจ๋าได้เลยค่ะ 095-914-6646 นะคะสำหรับโปรโมชั่นของรุ่นนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ BSI ตอนนี้ให้ฟรีไปเลยค่ะ แล้วก็ประกันภัย 2 ปีด้วยกันค่ะ ในส่วนของตัวประกันภัยนะคะ ยังไงทักมาหาจ๋าได้นะคะ ตามไลน์แอดเลยแล้วก็คลิปต่อไป อยากจะให้จ๋ารีวิวรุ่นไหน คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ